สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาสร้างโปรแกรมที่ใช้ฟังก์ชัน overloading กันก่อน ซึ่งจะเป็นโปรแกรมง่ายๆ สร้างฟังก์ชัน overloading ง่ายๆ เพื่อเราจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด แล้วผมจะมาอธิบายในรายละเอียดในวิดีโอถัดไปนะครับ ดังนั้นวิดีโอนี้ก็ relax นะครับตอนอในโปรแกรมนี้มันจะมีฟังก์ชันที่ calculate พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็บอกว่าในที่นี้สมมติว่าเป็น square of size สมมติว่าตัวนี้เป็น เจ็ด นะครับ is ก็แค่นี้นะครับผม แล้วตรงนี้เราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน area นะครับ area แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด ใช่ไหมครับ คุณจะเห็นว่าตัวนี้ผมรับ argument มาแค่อันเดียว ซึ่งก็คือ int ซึ่ง เจ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วอันที่สองเนี่ย ผมก็จะใช้บอกว่าตรงนี้ก็จะเป็น rectangle ถูกหรือเปล่า rectangle rectangle of ตรงนี้จาก เจ็ด ก็สมมติว่าเป็น เจ็ด คูณ หก แบบนี้นะครับ is ก็คือตรงนี้ให้มันเท่าๆกันนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะเรียก area เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น เจ็ด กับ หก แบบนี้ครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้เราใช้ฟังก์ชันที่ชื่อเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันรับมา หนึ่ง argument ตรงนี้รับมา สอง argument แล้วตรงนี้ไม่ได้มี cout ไปรับมัน แทนที่จะเป็น return basic type ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น return void ซะแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ผมก็จะมี void area ตรงนี้ก็จะมี int อันเดียวแบบนี้นะครับ แล้วอันล่างก็เหมือนกัน ก็คือ area เช่นเดียวกัน แต่ว่ามี int สองตัว ก็จะมี int นะครับผม แล้วเรามาทำ prototype prototype ทำเสร็จแล้ว เรามาทำ definition กันเลย area นี้ก็แค่ print ตรงนี้นะครับ ก็แค่ print สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ เราก็จะบอกว่า cout int อะไร ตรงนี้ต้องเป็นอะไรก็ได้ครับ int a the area is ตรงนี้เราก็จะ print เป็นอืม a คูณ a แบบนี้นะครับ แล้วก็ end line มันซะ แค่นี้แหละครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็จะ print แทนที่จะเป็น a คูณ a นะ ก็จะเป็น a คูณ b แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ก็เป็น a คูณ b ครับผม โปรแกรมเสร็จแล้วครับ เรามาลองรันดูกันเลยนะครับ ว่าทำงานถูกต้องหรือเปล่า ผมจะกดรันตรงนี้ก็ต้องเป็น a แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็น b ครับผม เห็นไหมครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด หก สี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น แปด นะครับ มันก็จะได้ สี่สิบเก้า เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเราไม่เปลี่ยนตรงนี้เป็น แปด นะครับผม โอเคครับ จะลองมารันดูตรงนี้ก็จะเป็น สิบคูณหก ก็จะได้ หกสิบ ลองรันดูอีกทีนึงครับผม แค่นี้ครับ หกสิบสี่ กับ หกสิบ วิดีโอหน้าเราจะมาดูรายละเอียดว่า เราทำอะไรกับฟังก์ชัน overloading ได้บ้าง แล้วก็อะไรอะไรเราทำไม่ได้บ้างครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าในตรงนี้ที่สำคัญมันก็คือ signature ใช่ไหมครับ แล้วก็การเรียกใช้ฟังก์ชัน ถ้าสมมุติว่า เราเรียกใช้ไม่ถูกโปรแกรมมันอาจจะไม่รันก็ได้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราสร้าง prototype มันแบบขัดแย้งกัน มันก็จะไม่เรียกบางที compiler มันจะบอกว่าเฮ้ยมันงงนะขอโทษครับผมงงว่าคุณประกาศ prototype ยังไงครับ compiler มันก็จะบอกคุณประมาณนี้ แล้วเรามาดูว่ามันเป็นยังไงติดตามชมกันได้ในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ